ใครกำลังมีปัญหารูขุมขนกว้าง หน้าไม่เรียบเนียน ดูผิวหยาบกร้านแบบนี้บ้างคะ วันนี้มนมีเคล็ดลับจากสาวเกาหลีที่จะช่วยให้รูขุมขนบนใบหน้าเล็กลง ช่วยลดจุดด่างดำและยังทำให้ผิวหน้าเด้งฉ่ำวาว บอกเลยว่าวิธีนี้ทำง่ายมากๆ เพียงแค่เตรียมมะเขือเทศ เจลว่านหางจระเข้ ผงกาแฟสำเร็จรูป เป็นผงแบบกาแฟดำไม่ใช่ผงแบบ 3 in 1 นะคะ และสุดท้ายก็คือน้ำผึ้ง วิธีการทำขั้นแรกให้เรานำมะเขือเทศไปล้างให้สะอาด เสร็จแล้วก็นำมีดมาผ่ามะเขือเทศแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนแคะเอาเฉพาะเนื้อที่นิ่มๆตรงกลางของมะเขือเทศออกมา แคะออกมาให้หมดเลย โดยสูตรที่เราจะทำในวันนี้เราจะใช้เนื้อมะเขือเทศทั้งหมด 1 ลูกค่ะ เมื่อเราแคะเอาเนื้อมะเขือเทศออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนเติมน้ำผึ้งลงไปอีก 1 ช้อนชา นี่นะคะเทแล้วก็ผสมลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะเติมเจลว่านหางจระเข้อีก 1 ช้อนชา ตักขึ้นมา แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายเราจะเติมผงกาแฟสำเร็จรูปลงไปอีก 1 ช้อนชา นี่นะคะก็ตักขึ้นมา แล้วก็ผสมลงไป จากนั้นเราก็ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คนๆๆๆไปนะคะ คนจนกว่าจะเข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ สรรพคุณของกาแฟจะช่วยชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิว กระชับรูขุมขนให้เล็กลง ฟื้นฟูผิวจากแสงแดดได้ดี มะเขือเทศจะช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ ผิวหน้าปราศจากสิว ลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ ส่วนเจลว่านหางจระเข้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวหน้า ลดเลือนริ้วรอย บรรเทาอาการระคายเคืองผิว และน้ำผึ้งจะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่น ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย วิธีการใช้ให้ทุกคนนำสำลีแบบแผ่นมาจุ่มลงไปในถ้วย ทำให้สำลีชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนำสำลีที่ชุ่มมาทาลงบนใบหน้าของเราให้ทั่ว โดยให้เน้นบริเวณที่รูขุมขนกว้างเป็นพิเศษ นี่นะคะก็ค่อยๆทาแล้วก็ลูบไล้บนผิวหน้าของเราได้เลย ตอนที่ทาเราควรลูบไล้อย่างแผ่วเบา เพื่อให้ผิวหน้าซึมซับสารอาหาร มาบำรุงผิวของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อเราทาจนทั่วแล้ว ให้นำสำลีที่เหลือมาพอกให้ทั่วหน้าอีกครั้ง วางแปะลงไปบนหน้าของเราได้เลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยกระชับรูขุมขนที่กว้างให้เล็กลง ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสฉ่ำวาวขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเราแปะสำลีจนทั่วแล้ว ให้ทิ้งไว้อีกประมาณ 15-30 นาที แล้วก็ไปล้างหน้าออกให้สะอาด สามารถทำสูตรนี้ได้ทุกวัน หรือจะทำ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ เมื่อทำเป็นประจำ ผิวหน้าจะกลับมาเรียบเนียนนุ่มเหมือนสาวเกาหลีแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ